เรียบร้อยพี่น้อง นี่เมนูสำหรับแก้ส่วง ตำลำข่าพี่น้อง คุยอยู่เลยเนาะ อืม มักมีน้อย กับตำลำข่า มะขามเปียกบ่มีมะเฟืองพี่น้องแถวบ้านผมนะ อืม อืม อืมไปเลยก่อน ครับ
ไอ้
อืม
ไอ้
เนาะ
ยาประดมอยู่ใช่
อยากไปลงหลังตู้เย็น ไม่สั่งอย่างยำเนี่ย อืม
ไอ้เป็นสิว
อยู่หลังตู้เย็น
เป็นสิวเว้ย ผงวิเศษด้วยสิ
ผงวิเศษ กูบอกให้มึงใช้สปริงซอง
สปริงสองเหรอ
อืมทาหน้า มันกอกรูปหัวเนี่ย
เนาะ
อืม
ระวังเด้อกินอันนี้ปากสิเหม็น ไปย่ำตังเม
ตังเม นี่มึงไปเล่นลูกแก้วทางคุณไป โอ้ยมาในยุคเก้าศูนย์พี่น้องเอ้ยโพโพด